ลูกบ้านใครไม่ตั้งใจเรียนหรือเรียนไม่เก่ง ดูคลิปนี้นะครับ ตัวเลขเรียนเก่งสูตรอัจฉริยะมีสมาธิใฝ่เรียนก็จะมี หนึ่งห้า หรือ ห้าหนึ่ง หนึ่งสี่ห้า หนึ่งห้าสี่ ห้าหนึ่งสี่ ห้าสี่หนึ่ง หรือ สี่หนึ่งห้า สี่ห้าหนึ่ง เรียงสลับกันแบบนี้จะเป็น ห้าหนึ่งห้า หนึ่งห้าหนึ่ง ก็ได้ นี่คือสูตรเรียนเก่ง แต่ตอนนี้ผมชอบคอมเมนต์นี้มากนะครับ เป็นข้อพิสูจน์จากคุณแม่กว่าจะมาเล่าสู่กันฟังว่าลูกเรียนเก่งเรียนดีก็ สิบ ปี ข้อมูลคือบอกลูกชายใช้เบอร์ สามสองเก้า สามห้าห้าหนึ่ง เด่นเรื่องการเรียนไม่มีบกพร่อง โดยเฉพาะภาษาต่างประเทศ แต่ที่น่าชื่นชมก็คือใช้พลังตัวเลขนี้ยาวนาน สิบ ปี แล้วมายืนยันเป็นข้อพิสูจน์ ดังนั้นใครที่ดูคลิปนี้นะครับ อยากจะเอาอย่างบ้าง เอาพลังตัวเลขเกี่ยวกับการเรียนให้ลูกหลานได้ใช้ ก็ดูตัวอย่างนี้ได้เลย เพราะข้อมูลนี้ผมทำสถิติมาก็ได้ ยี่สิบ ปีแล้วล่ะ ไม่จำเป็นต้องเชื่อ เหลือเพียงการพิสูจน์ แต่พิสูจน์ที่ดีที่สุดคือมีความรู้ก่อน และอย่าลืมทำบุญคู่กันนะครับ แนะนำเลขพลิกชีวิตคู่กับสวดมนต์พลิกชีวิตด้วย ถ้าใครสนใจเรื่องนี้ก็พิมพ์คอมเมนต์ถามมาได้ครับ